สวัสดีค่ะ วันนี้เราพานานามาเลือกซื้ออุปกรณ์ว่ายน้ำที่ Decathlon สาขาบางนาค่ะ สำหรับ Decathlon สาขาบางนานะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนบางนาตราดขาออกค่ะ กิโลเมตรที่ แปด อยู่ใกล้ๆกับห้าง Tesco Lotus บางนาค่ะ Decathlon นะคะ เป็นร้านค้าอุปกรณ์กีฬาจากประเทศฝรั่งเศสค่ะ ซึ่งมีอุปกรณ์กีฬาให้เลือกกว่า ห้าสิบ ชนิดค่ะ โดยมีสาขากระจายอยู่ ยี่สิบสอง ประเทศทั่วโลกมากกว่า หนึ่งพัน สาขาค่ะ และสำหรับ Decathlon สาขาบางนานี้นะคะ มีพื้นที่มากกว่า สามพันหนึ่งร้อย ตารางเมตรค่ะ และในวันนี้นะคะ เราพานานามาดูอุปกรณ์ว่ายน้ำกันค่ะ จะมีสินค้าให้เลือกมากมายนะคะ ชุดว่ายน้ำทั้งของเด็กและของผู้ใหญ่ค่ะ และมีอุปกรณ์สำหรับว่ายน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแว่น ผ้าเช็ดตัว หมวก เป็นต้นค่ะ มีห้องสำหรับลองชุดได้นะคะ ตอนนี้นานาได้อุปกรณ์ว่ายน้ำครบแล้วนะคะ เราพาไปดูส่วนต่างๆกันต่อค่ะ นี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ดำน้ำลึกนะคะ อุปกรณ์ค่อนข้างมีครบถ้วนในราคาที่จับต้องได้ค่ะ ในโซนถัดมานะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์แคมปิ้งค่ะ สายแคมปิ้งนี่มาเลือกของที่นี่นะคะ จะได้อุปกรณ์ครบทุกอย่างเลยค่ะ มีตั้งแต่เก้าอี้นะคะ เต็นท์นะคะ ทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ค่ะ อุปกรณ์สำหรับการทำอาหารในแคมป์นะคะ ถุงนอน สมอบกและเชือกต่างๆนะคะ วันนี้บ้านเราก็เลือกสมอบกไปหนึ่งชุดค่ะ ถัดมาจะเป็นอุปกรณ์บัลเล่นะคะ มีทั้งชุด รองเท้า ถุงน่องนะคะ ซึ่งราคาถือว่าถูกมากๆเลยค่ะ ถัดมาจะเป็นโยคะค่ะ ก็จะมีชุดนะคะ อุปกรณ์ทั้งของเด็กและของผู้ใหญ่ค่ะ ถัดมาจะเป็นส่วนของจักรยานค่ะ ก็จะมีทั้งของผู้ใหญ่และของเด็กนะคะ โดยเฉพาะของเด็กก็จะมีกำหนดอายุส่วนสูงนะคะ ทำให้คุณพ่อคุณแม่สามารถเลือกจักรยานให้น้องได้ตามไซส์ของน้องเลยค่ะ และที่นี่นะคะก็มีบริเวณให้ลองได้นะคะ ถ้าไม่แน่ใจในไซส์พาน้องมาลองขี่ได้เลยค่ะ ถัดมาก็จะเป็นโรลเลอร์สเก็ตค่ะ โรลเลอร์สเก็ตก็จะอยู่ใกล้ๆกับบริเวณของสกูตเตอร์นะคะ ซึ่งก็มีทั้งของเด็กและของผู้ใหญ่เช่นกันค่ะ รวมถึงสเก็ตบอร์ดนะคะ อยู่บริเวณเดียวกันหมดเลยค่ะ บริเวณนี้ก็จะมีพื้นที่ให้ทดลองได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสกูตเตอร์ สเก็ตบอร์ดนะคะ หรือโรลเลอร์สเก็ตค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ก็จะมีอุปกรณ์กีฬาประเภทอื่นๆมากมายนะคะ ก็มาเลือกชมดูได้เลยค่ะ สำหรับการชำระเงินที่นี่นะคะ สามารถชำระเงินด้วยตัวเองได้นะคะ วางของที่เราซื้อลงไปในช่องนะคะ โดยจะรับบัตรเครดิตและบัตรเดบิตเท่านั้นค่ะ แต่แคชเชียร์ปกติก็มีบริการนะคะ และที่สาขานี้นะคะ มีบริการพื้นที่ออกกำลังกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโยคะ มวยนะคะ สำหรับสมาชิกด้วยค่ะ